ย
ถ้าบ้านของแป๋วแหววมีต้นไม้ป่าไม้เยอะๆจะทำให้โคลนถล่มลงมาทับบ้านแป๋วแหววไหมลูก
ไม่ค่ะบอกคุณครูเร็วเขามาตั้งใจ
ไม่ใช่ไหมคะเพราะว่าประโยชน์ของเจ้าต้นไม้ใหญ่ๆนั้นเขามีรากไว้ยึดหน้าดินไว้ยึดไว้ เมื่อฝนตกหนักลงมา
นะต้นไม้ดีนะต้นไม้น่ะ
น้ำหรือดินต้นไม้ก็จะช่วยยึดหน้าดินเอาไว้ดูดน้ำ
ไปพอ
ลงไปใต้ดินก็จะทำให้
ดินก็ ไม่
ไม่ถล่มลงมาทับใช่ไหมคะเขาบอกว่าการดูแลรักษาสิ่งแวดล้อมน่ะรอบๆตัวเราน่ะเป็นหน้าที่ของเราทุกคนที่จะต้องช่วยกันไม่ใช่หน้าที่ของใครคนใดคนหนึ่งนะ เป็นหน้าที่ของเราทุกๆคนที่จะต้องช่วยกันสร้าง สิ่งแวดล้อมรอบๆตัวเราให้น่าอยู่ ก็จะได้สร้างความรักความผูกพันสร้างระเบียบวินัยให้กับตัวเองซึ่งผู้ใหญ่ก็ควรปลูกฝังให้ลูกหลานตัวเล็กตั้งแต่เล็กๆนี่ได้ดูแลสิ่งแวดล้อมด้วยนะคะ สิ่งแวดล้อมที่เกิดขึ้นเองตามธรรมชาติเช่นเราบอกว่าวันนั้นเราบอกว่าป่าไม้ใช่ไหมลูกสวนสาธารณะใช่ไหมคะป่าไม้เราก็ไม่ควรตัดไม้ทำลายป่าใช่ไหมช่วยกันดูแลรักษาลำธารเราจะทำยังไงให้ลำธารมันไม่สกปรกมันไม่บรรยากาศดีๆนะเราก็ไม่ควรทิ้งขยะลงในแม่น้ำไม่ควรทิ้ง
เลือกสี
พูดนะมันไม่ได้กินนะ
ขยะที่เสียลงแม่น้ำลำคลองใช่ไหมคะ
คือป๊อปปี้
สวนสาธารณะเวลาเราไปใช้ประโยชน์ร่วมกันเราไปเที่ยวเราก็ไม่ควร
ดำ
ก็
ขยะ
แม่น้ำคือ
ทิ้งขยะทิ้งเศษ
ไม่ทิ้งขยะ
ค่ะล่ะ
กระดาษทิ้งขยะหรือเด็ดใบไม้ดอกไม้ตามสวนสาธารณะใช่ไหมคะนี่คือเป็นการดูแล
ไม่
รักษาสิ่งแวดล้อมช่วยกันนะคะ สิ่งแวดล้อมที่มนุษย์สร้างขึ้นเราก็ไม่ควรทำลายหรือเช่นสถานที่ต่างๆพวกกำแพงวัด ป้ายรถเมล์อะไรพวกนี้นะคะเราก็ไม่ควรขีดเขียนไม่ควรทำลายให้เสียหายนะคะให้เด็กๆสังเกตภาพที่หนึ่ง
ของคนมากิน
และภาพที่สองแล้วเขียนวงกลมเล็กๆล้อมรอบจุดต่างกันจำนวน
คือบัว
ใช่ค่ะเก่งมากบัวรดน้ำแต่ภาพข้างล่างมีไหมลูก
บัวรดน้ำ
ภาพข้างล่างมีไหมไม่มีแสดงว่าไม่เหมือนกันเอาวงกลมตรงนี้เลยค่ะวงกลมที่มือเขาเลยไม่มี
ไม่มี ไม่มี มีค่ะ
ทำวงกลมหรือยังทำสิเลย
เอา หาอีกหาอีกทีนี้หาอีก
บอกคุณครูเลยตรงไหนไม่เหมือน
แต่ข้างล่างมีไหมคะข้างล่างแต่กระถางใหญ่ไม่มีอ่ะเด็กๆวงกลมเลยค่ะตรงนี้ไม่มี ตรงที่สองแล้วนะคะ ตรงกระถางต้นไม้กระถางใหญ่สองใบซ้อนกันไม่มีจ้ะ อ้าวทีนี้เด็กๆสังเกตต่อไปค่ะได้สองจุดแล้ว ที่ไหนเอ่ยเอามาสังเกตเด็กผู้หญิงจ้า
เจอแล้วคุณครูเจอแล้ว
เด็กๆดูเด็กผู้หญิงค่ะเด็กผู้หญิงใส่ ข้างบนใส่ชุดสีแดง ถุงเท้ารองเท้าบูทสีชมพู มาดูเด็กข้างล่างค่ะเด็กผู้หญิงข้างล่างเขาใส่ชุดเป็นยังไงคะ เหมือนกันไหมลูก
ไม่เหมือน
ไม่เหมือนเพราะอะไรถึงไม่เหมือนสีใช่ไหมคะ
เขียนวงกลมเลย
สีไม่เหมือนกันใช่ไหมลูกข้างบนสีแดงข้างล่างสีน้ำเงินเอาวงกลมเลยค่ะชุดไม่เหมือนกัน เด็กผู้หญิงใส่ชุดไม่เหมือนกันค่ะ
วงกลม
ได้สามจุดแล้วอ่ะเด็กๆช่วยหาอีกหน่อยอีกหนึ่งจุดค่ะ
เจอแล้วค่ะคุณครูเจอแล้วเจอแล้วนะเด็กๆเจอหรือยังตรงนี้ตรงนี้
เด็กๆสังเกตค่ะสังเกตข้างบนเขามีรถเข็น
เขียนผัก เขียนดินค่ะ
เห็นไหมรถอย่างเงี้ย
เอาดินเอาปุ๋ยมาใส่ต้นไม้ใช่ไหมลูกนี้น่าจะมีรถเข็นวางอยู่แต่ไม่มีค่ะ
ข้างล่างมีไหม ให้วงกลมรอบรอบ
เอาอีกที่หนึ่งค่ะ ข้างบนเขามี
กิ๊บ มีกระต่ายกิ๊บ
สวยใช่ แต่ข้างล่างไม่มีใช่ไหมลูกเอาวงกลมไว้ค่ะตรงนี้
เรา
ได้ค่ะได้ตรงนี้แหละ